สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ New BN Channel เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะว่าสามีเฮ็ดไปฮอดถึงใดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแล้วสามีกับลูกชายเฮ็ดบล็อกปลูกผัก เตรียมที่สิปลูกผักจ้ะ อากาศมีแดดดีดีมื้อนี้ เฮ็ดไว้สามบล็อก มื้อนี้ เฮ็ดรื้อฟื้นใหม่เนาะปีเนาะ จักว่าปกติทุกปีก็สิมีไว้แล้ว ปีนี้ลาวรื้อเฮ็ดใหม่ ที่ถ่ายให้เบิ่งตอนนั้นน่ะจ้ะ ที่เอารถไถมาแล้วจ้ะ เพิ่นปลูกดอกไม้ ดอกกุหลาบ บ่ทันได้ขึ้นดอก กำลังหัวแต่อันนั้น เพราะว่าลาวรื้อสวนเฮ็ดออกใหม่ มันดูดีแล้วเนาะ หญ้าบ่ทันได้ขึ้นเนาะ อันนี้ก็ต้นนั้น ต้นอิหยังก็ ต้นบลูเบอร์รี่จ้ะเนี่ย บลูเบอร์รี่ใบบ่ทันป่ง เพราะว่าหัวแต่อันนั่น ต้นบลูเบอร์รี่สองต้น ต้นพลัม นี่ลาวสิเฮ็ดบ่อน้ำหยังดอกลาวว่านะ ก็เฮ็ดหม่องนั่งเล่น ชมบรรยากาศยามแดดออกเนาะจ้ะเนาะ สิล่ะ ฝรั่งยามหน้าร้อนเพิ่นก็ตื่นเต้นเนาะจ้ะเนาะ มีแดด ชมบรรยากาศ เบิ่งแดด เบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ก็กำลังสิขึ้น ก็สิเป็นหน้ามันแล้วเนาะจ้ะเนาะ จุดเดียวล่ะ จักหน่อยลาวกำลังสิเริ่มปลูก ก็จั่งค่อยสิได้ถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ งามงาม น้อยๆ แต่ว่างามเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเอิ้นดอกอิหยังดอก เห็นเพิ่นเอิ้นอยู่ สีม่วง สีเหลือง สีขาว สีชมพู พื้นที่ก็กว้างดอกจ้ะ จักสิปลูกอิหยังดอกหลายหลาย มักดอกไม้ สิได้อยู่นำดอกไม้เด้อเฮาอะ นอกซาน <laughs> นอกซานสามี แปลงผักทั้งนั้น หม่องสิได้จี่ปลาหมึกตัวเนี่ย นอกซานเนี่ยนะ ซัมเมอร์มานี่บาร์บีคิวเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ละจ้า พ่อพี่น้องค่ะ สั้นๆ เนาะจ้าเนาะ คิดฮอดเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า พ่อแม่พี่น้องค่ะ นิวเบียนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย